สวัสดีครับผมเพชรวุฒิชัยก็ชีมวยชอบครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
อ๋อสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
อ่ะอยู่ที่จังหวัด
สกลนครครับ
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมมั่ง
เอ่อพี่ลานยาแก้วพวกโชคชัยชา
พวกพี่ๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับผม ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อย ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรสิริเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครั้งแรก ศึกษา
เขามวยสไตล์
เป็นมวยบู๊ดุดันครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็รอแก้บนเวทีอย่างเดียว
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพิงพยัคฆ์ครับ
เปรมา
ชนะนอกเพิง
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อร้อยสิบสามเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้
ครับ สมบูรณ์แข็งแรงครับร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้พอเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ก็สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบึงกาฬช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีไปครับ